โอเคก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม zagteen เนาะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในเรื่องที่ว่าทำให้วัตถุค่อยๆจางหายไปหรือว่าทำให้ฟุตเทจมันค่อยๆ หายไปอย่างช้าๆนะฮะไม่ใช่แบบหายไปปุ๊บอ้าวหายไปเลยอะไรเนี่ย หรือว่าอยู่ดีๆก็หายไปแบบไม่มีความ smooth ลื่นไหลนะฮะคือมันค่อยๆจางหายไปแบบนี้ฮะประมาณนี้เนาะวิธีทำมันก็ไม่ได้ยากอีกแล้วนะฮะไม่ยากจริงๆนะ คลิปที่ผมสอนจะเป็นคลิปการใช้เอฟเฟกต์แบบพื้นฐานนะฮะสำหรับมือใหม่ที่กำลังฝึกตัดต่อในโปรแกรม Premiere Pro เนาะโอเคนะฮะผมก่อนไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องไว้ให้หน่อยนะฮะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าจอโปรแกรม Premiere Pro เรียบร้อยนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้จัดเตรียมฟุตเทจอะไรต่างๆไว้รอเรียบร้อยนะฮะผมเนาะเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูก่อนเนาะ ปึ๊บ ขึ้นมาปกตินะตัวหนังสือ แล้วมันก็หายไปแบบ ยังวะโอเคซึ่งตอนนี้เนี่ยวิธีทำให้วิดีโอมันจางหายไปหรือวัตถุจางหายไปมันก็มีอยู่2วิธีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูแบบวิธีแรกกันก่อนนะว่ามันเป็นยังไงเนาะ โอเคนะฮะก็ให้เลือกฟุตเทจที่เราต้องการจะให้มันค่อยๆจางหายไปเนาะ โอเคผมเลือกรูปแล้วกันในทีนี้ผมชอบเอารูปมาเป็นตัวอย่างนะฮะทีนี้มาตรงคำว่า Effect Control นะฮะผมเนาะอาจจะเห็นคำว่า opacity นะฮะตรงนี้ เสร็จแล้วมาตรงนี้นะฮะทีนี้เราจะมาใช้งานในส่วน keyframe ตรงนี้นะครับผม Toggle Animation นะครับผมพอมาถึงเนี่ยมันก็จะกดเปิดไว้แล้วนะฮะสีฟ้าถ้ามันปิดมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้ามันเปิดมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ ส่วนในเรื่องการใช้งาน keyframe เนี่ยผมจะใส่วิธีการใช้งานไว้มุมขวาหน้าจอนะฮะก็ลองไปดูวิธีการใช้งานกันได้นะฮะเราก็ทำการ keyframe ตรงนี้นะฮะจุดเริ่มต้นที่มันจะค่อยๆจางหาย จาก 100% เริ่มตรงนี้ เสร็จแล้ว มาตรงท้ายคลิปนะ ลากมา ปึ๊บ ให้มันสุดตรงนี้นะฮะอย่าให้ตัวฟุตเทจของเรามันหายไปเนาะให้มันอยู่วินาทีสุดท้ายเนาะ ปึ๊บ ทีนี้มาตรงคำว่า opacity เปลี่ยนจาก 100% เป็น 0 นะฮะ ประมาณนี้มันก็จะหายไปแล้ว ก็ลองกดเล่นดูนะฮะ ฟืบหายไปอย่างนุ่มนวลนะฮะผม แต่วิธีนี้ผมว่าแม่งช้ามากนะฮะโอเคเราไปดูวิธีที่2กันนะแบบจึ๊กเดียว หาย อย่างง่ายดายไปดูกันนะฮะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า แล้วถ้ามันมีวิธีที่ง่ายกว่านี้แล้วมันจะมาสอนวิธีที่ยากทำไมวะเนี่ย ก็ต้องทำการเกริ่นก่อนนะฮะเกริ่นเนาะ เพื่อให้รู้ว่าวิธีนี้ก็ทำได้นะฮะ มีหลายวิธีเนาะ โอเคทีนี้เรามาดูวิธีการทำแบบที่2กันมาตรงคำว่า Effect ตรงมุมขวาตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดคำว่า Video Transition ปึ๊บเสร็จแล้วมาตรงคำว่า This อะไรเนี่ย นะกดเข้าไปปึ๊บ ทีนี้จะเห็นคำว่า cross อะไรสักอย่างอ่านไม่ออกนะผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษก็ให้เพื่อนๆดูตามที่ผมคลิกเอากันแล้วกันนะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยให้คลิกแล้วก็ลากมาใส่ footage หลัง footage ของเรานะฮะปึ๊บลากมา ปาบใส่ไปแล้วนะฮะทีนี้ก็ลองเล่นตัวคลิปดูเนาะ ง่ายไหมฮะ ง่ายมากนะฮะถ้าสมมติว่าต้องการจะเพิ่มความยืดหยุ่นหรือว่าระยะเวลาในการทำงานของเอฟเฟกต์เนี่ยเราก็สามารถกดที่ตัวเอฟเฟกต์ของเราที่เราเพิ่งลากมาใส่เมื่อกี้ก็ได้นะฮะ โดยการกดตรงเอฟเฟกต์นะฮะอย่าไปกดตรง footage ไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นนะฮะผมให้กดตรงนี้ตรงนี้ปึ๊บ มาแล้วตัวเอฟเฟกต์มันเซตไว้แล้วอัตโนมัติ25วิ ตอนนี้ผมอยากปรับให้มันเป็น1วิให้มันช้าลงนิดนึงก็ปรับ60นั่นก็คือ1วินั่นเองนะฮะ ปรับไป ฟืดมันก็จะค่อยๆจางหายไปเนาะ โอเควิธีการทำมันก็มีแค่นี้นะครับผม ซึ่ง จริงๆแล้ววิธีที่1เนี่ยผมไม่สอนก็ได้แต่ว่าก็อยากให้รู้ว่า keyframe ก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะโอเคถ้าใครติดขัดปัญหาอะไรหรือว่าทำไม่ได้ ก็สามารถคอมเมนต์ถามผมได้ที่ใต้คลิปเลยเนาะ หรือถ้าใครอยากจะพูดคุยอะไรก็พูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเนาะ โอเคถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้หน่อยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ